ตำนานธรรมะกำเนิด สิบสอง นักษัตร ตอนที่สี่ นักษัตรปีเถาะ ความอ่อนโยน ความอบอุ่น และความเมตตา ณ ดินแดนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ หลังจากที่พระอินทราธิราช ทรงส่งสัตว์สามตนแรก หนู วัว เสือ ไปทำหน้าที่ตามครรลองธรรมแล้ว โลกเริ่มหมุนเวียนไปด้วยพลังทั้งสามอย่าง ปัญญา ความเพียร และอำนาจ แต่สิ่งหนึ่งที่โลกยังขาด คือความอ่อนโยน ความอบอุ่น และความเมตตา เพราะเมื่อผู้คนเริ่มมีอำนาจ พวกเขากลับเริ่มแข่งขัน เอาชนะกัน โดยไม่คำนึงถึงหัวใจของผู้อื่น วันหนึ่งพระอินทราธิราช ทรงเดินตรวจดูโลกมนุษย์ เห็นผู้คนทะเลาะแย่งชิงและเบียดเบียนกัน เด็กเล็กร้องไห้ เพราะไม่มีใครสนใจ หญิงชรานั่งเหม่ออยู่ข้างทาง เพราะลูกหลานต่างเอาแต่หาผลประโยชน์ เสียงสะอื้นนั้นดังไปถึงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พระอินทราธิราชจึงเอ่ยกับเหล่าเทพทั้งหลายว่า ความเข้มแข็งและอำนาจนั้นจำเป็น แต่หากขาดเมตตา โลกจะกลายเป็นทะเลทรายแห่งหัวใจ พระองค์จึงส่องแสงลงไปบนป่าดอกไม้แห่งหนึ่ง และเรียกกระต่ายขาวตัวน้อยออกมาจากโพรง กระต่ายขาวคำนับพระอินทราธิราช ด้วยความนอบน้อม พระอินทราธิราชตรัสว่า ข้าเรียกเจ้ามา เพราะโลกต้องการหัวใจของเจ้า เจ้าจะต้องลงไปเกิดในโลกมนุษย์ เพื่อสอนให้เขารู้จักความอ่อนโยนที่แท้จริง กระต่ายขาวสั่นด้วยความกลัว ข้าเป็นเพียงสัตว์เล็กอ่อนแอ จะสอนได้อย่างไรเจ้าคะ พระอินทราธิราชมองลงมาด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน แม้ดอกไม้จะบอบบาง แต่มันก็ทำให้โลกรู้จักคำว่า งดงาม จงอย่ากลัวที่จะเป็นผู้ให้ แม้ไม่มีอำนาจใดๆเลย แล้วแสงจันทร์ก็ห่อหุ้มกายกระต่ายขาว ก่อนจะนำมันลงไปยังโลกมนุษย์ กระต่ายขาวเกิดในหมู่บ้านเล็กๆริมภูเขา ในหมู่บ้านแห่งนี้มีเด็กชายคนหนึ่ง ชื่อโสพล ที่มักถูกรังแก เพราะไม่ยอมสู้กับใคร วันหนึ่งโสพลได้พบกระต่ายขาวที่ขาเจ็บอยู่ข้างทาง เขาจึงช่วยพามารักษา เขาป้อนผัก คอยดูแลทุกๆวัน จนกระต่ายหายดี แต่เด็กชายกลับถูกพวกเด็กเกเรหัวเราะเยาะว่า เจ้าคนอ่อนแอ ทว่ากระต่ายกลับมองเขาด้วยแววตาที่อบอุ่น มันยิ้ม แล้วพูดเสียงนุ่มในนิมิตของเขาว่า เจ้าไม่อ่อนแอหรอกโสพล การช่วยชีวิตหนึ่งชีวิต คือการสร้างโลกใหม่อีกใบในหัวใจตนเอง คืนหนึ่ง หมู่บ้านของเขาถูกโจรปล้น โจรได้สิ่งของมากมาย และยังจับกระต่ายขาวไปด้วย เพื่อจะเอาไปทำอาหาร โสพลมองเห็น เขาจึงรีบวิ่งออกไปขวาง อย่าทำร้ายมันเลย มันไม่ทำร้ายใคร โจรหัวเราะ เจ้าเด็กโง่ มันก็แค่สัตว์ และใช้มีดขว้างใส่กระต่ายขาว ทันใดนั้น แสงจันทร์ก็สาดส่องลงมาปกคลุมร่างของกระต่าย มีดหยุดกลางอากาศ โจรตกใจในสิ่งที่เกิดขึ้น โจรทุกคนล้มลง คุกเข่า ด้วยความสำนึก ในหัวใจของเขาเกิดภาคย้อนกลับของสิ่งชั่วร้าย ที่เขาเคยทำมา เหมือนกระจกสะท้อนกรรมให้เห็นอย่างชัดเจน กระต่ายขาวกล่าวเบาๆว่า ความโกรธก็เหมือนไฟ เผาตนเองก่อนที่จะเผาคนอื่น หากอยากพ้นทุกข์ จงดับไฟนั้นในหัวใจของเจ้าเอง โจรเหล่านั้นร้องไห้ สำนึกผิด และหันกลับไปทำความดีในเวลาต่อมา เมื่อภารกิจเสร็จสิ้น กระต่ายขาวก็ได้กลับขึ้นสวรรค์ พระอินทาธิราชตรัสด้วยความเมตตา เจ้าคือผู้ทำให้โลกได้รู้ว่า ความอ่อนโยนมิใช่ความอ่อนแอ แต่คือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่เปลี่ยนใจคนได้ โดยไม่ต้องต่อสู้ จึงทรงยกย่องและให้เป็นนักษัตรปีเถาะ เป็นสัตว์ประจำปีที่สี่ ผู้เป็นสัญลักษณ์ของความเมตตา ความสงบ และแสงจันทร์ที่เยียวยาใจมนุษย์ ผู้มีเมตตา ย่อมชนะผู้มีอำนาจ ผู้มีความอ่อนโยน ย่อมอยู่เหนือผู้มีโทสะ สติคือเกราะที่ป้องกันภัย ได้ดีกว่าความแข็งแรง เมตตาคือพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าความกลัว ผู้มีใจอ่อนโยนแท้จริง คือผู้มีจิตใจมั่นคงที่สุด อย่าดูถูกความอ่อนโยน เพราะในความนุ่มนวลนั้น แฝงด้วยพลังแห่งสติ อันไม่อาจทำลายได้